ตอนนี้เราอยู่บนถนนพลับพลาชัยนะครับ ตัดกับแยกถนนมังกรนะครับผมข้างหน้านู้นเดี๋ยวเราพาไปดูกันว่ามีอะไรนะครับ มันจะมีมูลนิธิปอเต็กตึงนะครับ มาดูกันนี่เป็นถนนพลับพลาชัยนะครับ นี่คือมูลนิธิปอเต็กตึงนะครับ สาขาใหญ่เลยนะครับ สาขาใหญ่เลย นะครับ นี่นะครับผมก็จะมีร้านค้าร้านขายนะครับ เกี่ยวกับ อุปกรณ์ในการไหว้เจ้าไหว้อะไรต่างๆนะครับ ข้างหน้านั้นก็จะเป็นสน.พระพาชัยนะครับติดกับมูลนิธิของปอเต็กตึงเลยนะครับ ส่วนอีกฟากหนึ่งฝั่งตรงข้ามกันนะครับ ก็จะเป็นศาลเจ้าไต้ฮงกงนะครับไต้ฮงกงนะครับ ตรงนั้นนะครับ ก็จะมีถวายโลงศพได้มีไหว้ ผ้าขาวนะครับผม ตรงนี้กาผลเนี่ยตรงนี้จะเป็นวัด ตรงนี้จะเป็นสน.พระพาชัยนะครับ ถนนด้านนี้ถ้าวิ่งตรงไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะไปโผล่ไปตัดกับ ด้านหลังของ ถนนเยาวราชนะครับ ทั้งสองฝากฝั่งก็จะมีร้านค้าร้านขายนะครับ หลากหลายไม่ว่าจะเป็นผลไม้หรือ เนี่ยสำหรับไหว้เจ้านะครับ หรือว่าเป็นศาลเจ้า อากงอาม่านะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งศาลเจ้านะครับหนึ่งศาลเจ้า อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งศาลเจ้านะครับ ที่คนจีนมากราบไหว้กันนะครับกราบไหว้ขอพรกัน อันนี้ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานะครับ ขึ้นชื่อเลยแหละ มียืนยงนะครับ มียืนยง ร้านนี้เขามีชื่อเสียงนะครับ คนมาเยอะมากนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้นปลานะครับ ข้างหน้าเรานี่จะเป็น แยกแปลงนามนะครับ แยกแปลงนาม ถ้าเกิดว่าเราวิ่งตรงทะลุไปทางนู้นก็จะเป็นถนนเยาวราชทั้งเส้นเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นถนนเจริญกรุงนะครับ เจริญกรุง ถนนเจริญกรุงนี่เป็นถนนที่ยาวมากนะครับ ไปตัดถึงถนนพระราม 3เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นแยกแปลงนามนะครับ นี่นะครับผมตรงนี้ก็จะมีรถไฟฟ้าใต้ดินด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้เลย ถ้าใครไม่สะดวกเอารถยนต์หรือว่านั่งรถโดยสารมาสามารถนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินมาได้เลยนะครับ สะดวกเช่นกันครับสำหรับท่านไหนที่ไม่ได้มีรถเนาะ และไม่ต้องลำบากหาที่จอดรถเลยสามารถนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินมาได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตึกไชน่าทาวน์นะครับผม ตรงนี้จะเป็นถนนเจริญกรุงทั้งเส้นนะครับ เจริญกรุง 25 ริมถนนนี้ก็จะมีคนเอาของมาขายกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกามือสองหรือว่ามือถือหรืออุปกรณ์ต่างๆ ก็จะมีเหมือนกันครับ ส่วนด้านหน้านี่ก็เป็นแยกตัดถนนมิตรสัมพันธ์นะครับ มิตรพันธ์นะครับ มิตรพันธ์ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปทางฝั่งนู้นก็จะเป็นวงเวียน 22 นะครับ อันนี้จะเป็นซุ้มประตูวัดพระ ธรรมลงนะครับผม ถ้าเราวิ่งตรงไปจนสุดนู้นก็จะไป เจอตลาดน้อยนะครับ ตลาดน้อยที่ใครๆก็เรียกกันว่าตลาดน้อยนะครับ รถค่อนข้างจะเยอะนะครับ เยอะเยอะเยอะ เพราะว่าจะเป็นแหล่ง ท่องเที่ยว ใจกลางเมืองอีกที่หนึ่งนะครับ เป็น เพราะมันอยู่ติดกับเยาวราชนะครับ อยู่บริเวณรอบๆเดียวกัน ตรงนี้ก็จะมีรถ ทัวร์สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ มาจอดสำหรับที่ ลูกทัวร์เขาจะมาเที่ยวกันนะครับ มาวัด ไตรมิตรนะครับ ไตรมิตรวิทยานะครับ นี่คนก็จะมากมายแล้วก็นักท่องเที่ยวจะเยอะที่นี่ครับ นักท่องเที่ยวจะเยอะด้านใน จะเป็นวัดที่ใหญ่มาก วัดไตรมิตรนะครับ ไตรมิตรวิทยาราม นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าเรา วก ถ้าเกิดว่าเราวกรถวนกลับไปทางนี้นะครับ ก็ เนี่ยวกรถวนกลับไปทางนี้ ทางนี้ก็จะเป็นถนนเยาวราชทั้งเส้นเลยนะครับ ไปทางด้านนู้นเลยนะครับ ถนนเยาวราชทั้งเส้นเลยนะครับ นั่นโรงพยาบาล สมิติเวชนะครับ สมิติเวช สมิติเวชที่เยาวราชนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะ โอเค เราไปกันต่อเลยครับ ตอนนี้เรายังอยู่บนถนนเจริญกรุงอยู่นะครับ ยังอยู่บนถนนเจริญกรุงอยู่ เนี่ยด้านหน้าเนี่ยจะเป็นวงเวียนตลาดน้อยแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นตลาดน้อยด้านหน้าเนี่ยเป็นตลาดน้อยทั้งหมดเลยนะครับ ที่เขาจะเรียกตลาดน้อยกันก็ส่วนใหญ่เวลาคนมากินเจหรือว่ามาซื้ออาหารจีนนะครับ ก็จะมาที่ตลาดน้อยนะครับ เนี่ยสังเกตดูว่าจะมีหุ่นยนต์หนึ่งตัวนะครับ ยืนอยู่ตรงวงเวียนพอดี ทางร้านต่างๆก็จะปิดกันหลายร้านนะครับ เพราะว่ามันเป็นวันหยุดด้วย วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ร้านขายลงขายเหล็กอะไรก็มีหมดเลยนะครับ อาหารหลากหลายมากมาย เยอะเยอะจริงครับ ทั้งสองฝากฝั่ง ฝั่งซ้ายมือแล้วนู่นจะเป็นหัวลำโพงนะครับ เป็นหัวลำโพง สถานีหัวลำโพง รถไฟหัวลำโพงนะครับ ผม นู่นนะครับ ที่เห็นโค้งๆกลมๆนู่นนะครับ นั่นคือสถานีรถไฟฟ้าหัวลำโพงนะครับ เราเลี้ยวขวามา เพื่อที่จะไปเข้าถนนเจริญกรุงอีกครั้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลองน้ำแล้วก็ เดี๋ยวจะมี คนมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ไม่ว่าจะมานั่งเล่นนอนเล่น สามารถมานั่งเล่นได้นอนเล่นได้เลยนะครับเพราะเขาจะมี พื้นที่ให้นั่งนะครับ เป็นแท่นปูนเป็นแท่นปูน คลองน้ำตรงนี้สะอาดนะครับ ไม่ได้สกปรกนะครับ สะอาดครับ คลองก็จะทอดยาวนู่นไปจนถึง แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ทะลุตรงไปนู่นก็จะเป็นโรงแรมเจ้าพระยานะครับ เราก็จะผ่านโรงเรียนสตรีมหาพุทธาราม นี่แต่ตรงนี้โรงเรียนสตรีล้วนนะครับ แยกข้างหน้านี้ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยวขวาไปนี่ก็จะไปตลาดน้อยได้นะครับ ตลาดน้อยเมื่อกี้ที่เราวิ่งผ่านมานะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกันไปถึงถนนเยาวราชนะครับ อันนี้จะเป็นถนนเจริญกรุงทั้งเส้นนะครับ ไปจนถึงถนนพระราม3เลยนะครับชนถนนพระราม3เลย ตึกด้านหน้าข้างบนนะที่เห็นกลมๆสีเหลืองๆอันนั้นคือ โรงแรมเรือบัวนะครับ หรือว่าสเตททาวเวอร์นะครับอีกชื่อหนึ่ง แต่หลายๆคนจะรู้จักกันในโรงแรมเรือบัวนะครับ อันนี้แยกสี่พระยานะครับผมแยกสี่พระยา ฝากรับชมฝากติดตาม ดู ในคลิปต่อไปนะครับ ว่าเราจะพากันไปที่ไหนกันต่อนะครับ ขอบคุณมากครับ